อีกเลยเหรอ อืม
สักวันน้ำตาจะหมดไป จะประคองหัวใจที่ร้าวราน
ฟันผุเยอะเลย ของเราก็เยอะเหมือนกัน
คุณชัยมงคลเชิญห้องสองค่ะ
พ่อเธอปะ <laughs> ไปพ่อ ทุกวันนี้ผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้น ต้องแปรงให้ถูก ก็พ่อบีบน้อยไป ผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรง คอเกตช่วยป้องกันฟันผุด้วยแคลเซียม และฟลูออไรด์คูณสอง
ยิ่งร้อน ยิ่งคัน คันตลอดเว รังแคตลอดวัน ต้อง Head and Shoulders Cool Menthol ช่วยขจัดรังแคแบบสุดคูลมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกเย็นตลอดวัน Head and Shoulders
รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
สวัสดีครับ
ใช้รู้ใจเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเต็มห้านั่นหงุดหงิดเท่าไหร่คะ
สี่จุดเจ็ด ได้ครับ และของคุณล่ะครับ
อันนี้เต็มห้าเลยค่ะ
สี่จุดเจ็ด กับห้าเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ
เพราะคุณรู้ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือแต่ความประทับใจในการเคลม สี่จุดเจ็ด ที่ได้ไม่ต่างจากคะแนนเต็มห้า รู้ใจประกันภัย
เราคือนมเปรี้ยว ที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ ดีไลท์
ไลน์แมนถูกสุดทุกวันเพื่อทุกคน
ไม่ต้อง subscribe ก็ส่งฟรีศูนย์บาทศูนย์บาททุกมื้อทั้งร้านเล็กร้านลับ ร้านใหญ่
สั่งอะไรอีกเต็มโต๊ะแล้วไหม
มันส่งฟรีเลยนะแนน เอาอะไรป่ะ
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ดีลร้อนแรงเฉพาะโอช้อปปิ้ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกับสมาร์ทโฮมเตาแก๊สสเตนเลสหัวทองเหลืองคู่ ยอดนิยมคู่ครัวไทย โทรตอนนี้แถมฟรี ถุงมือกันความร้อนเพิ่มอีกหนึ่งคู่ ในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เก่าเกินจะเก็บก็เปลี่ยนใหม่ไว้ใจกว่า ด้วยสมาร์ทโฮมเตาแก๊สสเตนเลสหัวทองเหลืองคู่ ยอดนิยมคู่ครัวไทย หัวเตาทำจากเหล็กหล่อชุบทองเหลือง ร้อนเร็วไฟแรง มีให้ถึงสองเตาทำอาหารได้พร้อมกัน รับประกันสินค้า สาม ปีเต็ม ใช้ที่บ้านก็ดี ใช้ที่ร้านก็คุ้ม ซื้อหนึ่งได้ไปถึงสอง โทรตอนนี้แถมฟรี ถุงมือกันความร้อนเพิ่มอีกหนึ่งคู่ มูลค่ารวม สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท พิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีถึงบ้าน
สำหรับร้านค้าร้านอาหารร้านข้าวต้มร้านก๋วยเตี๋ยวอยากได้เตาแก๊สวางไว้หน้าร้านสวยๆคุณซื้อรุ่นนี้ได้เลยเพราะว่าสวยแข็งแรงทนทานและใช้งานได้จริงหนึ่ง สอง สาม
เตาหัวฟู่ไฟแรงสนุกกับทุกการทำอาหารไม่ว่าจะต้ม ตุ๋น เคี่ยว ผัด แกง ทอด เมนูไหนๆก็เอาอยู่ทำอาหารได้พร้อมกันสองเตารับน้ำหนักได้เยอะหน้าเตาสเตนเลสเช็ดทำความสะอาดง่ายใช้สบายหายห่วงรับประกันสินค้าสามปีเต็มการันตีคุณภาพโดยสมาร์ทโฮม ดิวร้อนโปรแรงกับสมาร์ทโฮมเตาแก๊สสเตนเลสหัวทองเหลืองคู่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโทรตอนนี้แถมฟรีถุงมือกันความร้อนเพิ่มอีกหนึ่งคู่มูลค่ารวม สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทพิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงบ้านโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กิมมั่นใจ High คิว ยู เอช ที ดี เอช เอ สูงขึ้น กอส แอล ซี โฟร์ สองเท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
แน่ใจเหรอว่าสะอาด กันแดดอาจตกค้าง เช็ดด้วยไมเซล่ายอดขายอันดับหนึ่งไมเซลดูจับดุดแม่เหล็ก ลบเมคอัพและสารกันแดด รู้สึกสะอาดหมดจดไม่ตกค้าง กานิเย่ Micellar Water หนึ่งแถมหนึ่งเฉพาะร้านที่ร่วมรายการ วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้หรือจนกว่าสินค้าจะหมด กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
เนสกาแฟกระป๋องโฉมใหม่แต่สูตรเดิม อร่อย ตรงสเปคคนไทยเหมือนเดิม
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยตรงสเปคคนไทยใส่อาราบิก้าลองเลย
ชีวิตถ้าไม่เริ่มสู้เปอร์เซ็นต์ชนะก็เป็นศูนย์ ไปต่อพุ่งสู่เป้าหมายด้วยใจเต็มร้อยยามาฮ่าฟินสีใหม่รับประกันนาน ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทางถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
แลคตาซอยงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำแลคตาซอยงาดำหอมงาดำอร่อยมาก
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
ต้องกล่องนี้นม ยู เอช ที เอส ยี่สิบหก Go Pro เพิ่มสฟิงโกไมลิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม ดี เอช เอ สามเท่า ซื้อเลย
ผ้าหอมนานก็สนุกได้นาน ใช้ปรับผ้านุ่มตั้งเยอะก็ยังเหม็นอับ ตากในร่ม สูตรธรรมดาอาจไม่พอ ดาวนี่ละมุนใหม่ มีแคปซูลดอกไม้ ช่วยต้านกลิ่นอับได้ดีกว่า หอมละมุนยาวนาน ดาวนี่
เดี๋ยวรอด้วย เย็นไว้ ซื้อ Halls ครบ สิบ บาท ก็ได้ลุ้นรถไฮบริดฟรีๆพร้อมของรางวัลรวมกว่า สี่จุดห้า ล้านบาท ส่งฉลากทางไปรษณีย์หรือสแกน add ไลน์ at halls th วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สิบโมงวันนี้ครับทนายของบอสพอลนะครับจะเดินทางไปที่ ดี เอส ไอ ครับไปยื่นหนังสือในสองประเด็นประเด็นแรกก็คือเรื่องของรายละเอียดการนำพยานฝ่ายตัวเองกว่า สองพัน คนเข้าให้ปากคำว่าจะต้องเข้าไปที่ไหนในขณะเดียวกันก็จะขอ ดี เอส ไอ นะครับออกหมายเรียกสมาชิกเดียคอนกรุ๊ปที่ไม่ได้เข้าแจ้งความอีกกว่า สองแสน คนให้เข้ามาสอบปากคำด้วยส่วนประเด็นที่สองนะครับก็ขอให้ ดี เอส ไอ ครับพิจารณาดำเนินคดีกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐรวมไปถึงพยานเท็จด้วยครับ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้นะครับในข่าวเที่ยงช่องวัน
ทนด้วยฟอยล์ทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ แคเรียคอปเปอร์ ทนทาน ดูแลนานกว่าเดิม
เมื่อมีอาการปวดไหล่ ใช้ แอมเมลส์โยโกโยโก ตัวยาชนิดน้ำ ซึมสู่ผิว บรรเทาอาการบริเวณที่ปวด แอมเมลส์โยโกโยโกมีจำหน่ายในร้านขายยาแผนปัจจุบัน
สักวันน้ำตาจะหมดไป จะประคองหัวใจ
ยาสีฟันสมุนไพรคอบาเดนตัวจบเรื่องฟันแข็งแรงที่ผู้ใช้บอกต่อ หอมอร่อย ใครๆก็ชง มาดื่มกัน กาแฟแคทเธอรีน หอมอร่อยทุกซอง Toyota Fortuner Trust of the Leader
จะประคองหัวใจ
อยากกินเนเจอร์กิฟทีไร เธอก็ชงมาให้เนเจอร์กิฟดื่มอร่อย รักปลาหมึกแท้ๆ รักเต่าทอง เส้นบดเต็มตัว น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง แอคสตาไฟเจอวันนี้รีบจัดก่อนหมดที่แมคโคร